ดาวพระจันทร์ย้ายราศีเป็นเกษตร ใครเกิดห้าราศีต่อไปนี้เตรียมตัวดวงดีได้เลยครับผม
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึงดาวพระจันทร์นะครับที่กำลังจะย้ายราศีได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ เกษตรเนี่ยคือมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับ ใครที่เกิดห้าราศีต่อไปนี้นะครับ เตรียมตัวดวงดีได้เลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าพระจันทร์เนี่ยอยู่หนึ่งราศีเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับ เพียง สองวันครึ่งเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครพลาดรอบนี้นะครับ ก็ เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับโอเค เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเดินเนี่ยหนึ่งราศีสองวันครึ่งนะครับ สิบสองราศีเนี่ยก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สองวันครึ่งเนี่ยสำหรับคนที่ทำออนไลน์หรือว่าทำธุรกิจเนี่ยเราอาจจะมองว่าโอ้ก็แค่สองวันครึ่งนะครับ ถ้าเรามองในมุมของคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยสองวันครึ่งเนี่ยวันหยุดแป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้ว แต่ถ้าเป็นคนทำออนไลน์หรือทำธุรกิจนะครับสองวันครึ่งเนี่ยถ้ามีคลิปแม้หนึ่งคลิปเนี่ยบางคนทำเงินได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าดูถูกสองวันครึ่งโดยเด็ดขาดนะครับ โอเคเริ่มกันเลย ราศีแรกที่ดวงดีคือคนเกิดราศีมิถุนนะครับ ราศีมิถุนนะครับ ดาวพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรเป็นเกษตรนะครับ กระดุมพระเกษตรเนี่ยเรียกได้ว่าจะมีเงินเยอะ มีรายได้หลายทางนะครับ มีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะครับ พระจันทร์ก็บอกอยู่แล้วว่าสองอย่างน้อยก็ต้องสองทางละ ถ้าคนที่ทำออนไลน์ด้วยนะครับ ยิ่งมีหลายทางเลยนะ ดังนั้นใครเกิดราศีมิถุนเนี่ยช่วงสองวันครึ่งเนี่ยลุยให้เต็มที่นะครับ จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ราศีที่สองนะครับ เจ้าตาเจ้าชะตาราศีก็คือคนเกิดกรกฎนะครับ คนเกิดกรกฎจะดวงไม่ดีขึ้นได้ยังไงนะครับ เพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยโคจรมาเป็นเกษตรกุมลักษณ์นะครับ ดวงชะตาเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกินนะครับ การ ใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเดิมนะครับ ดวงชะตาเข้มแข็งขึ้นนะครับ ใครอยากทำบุญอยากอธิษฐานอะไรให้อธิษฐานในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าดวงชะตาช่วงนี้จะเข้มแข็งขึ้นจะดีขึ้นมากๆนะครับสำหรับคนเกิดราศีกรกฎนะครับ ราศีที่สามนะครับ คือคนที่เกิดในราศีกันนะครับ ใครเกิดราศีกันนะครับ พระจันทร์สถิตภพลาภะเป็นเกษตรนะครับ ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับ ปทุมเกณฑ์เนี่ยคือจันทร์เป็นสิบเอ็ดกับลัคนานะครับ ก็เรียกได้ว่าดวงจะเด่นดังจะประสบความสำเร็จจะพบเจอสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะครับ ใครเกิดราศีกัน ก็เตรียมตัวดวงดี เตรียมตัวรุ่งเรือง เตรียมตัวร่ำรวยกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีกันนะครับ ราศีที่สี่นะครับ คนเกิดราศีตุลนะครับ ราศีตุลเนี่ยดาวพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนกัมมะกัมมะเกษตรนะครับ เรียกได้ว่าจะมีงานเข้ามานะครับ ใครที่ทำออนไลน์ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือทำมาค้าขายเนี่ยดวงการทำมาหากินจะดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีตุลนะครับ ก็ต้องเป็นช่วงที่เร่งกอบโกยนะครับ เร่งทำคอนเทนต์ เร่งหา ความรู้มาทำคอนเทนต์จะดีมากๆนะครับ ใครเกิดราศีตุลช่วงนี้อย่าปล่อยไปนะครับ กัมมะเกษตรดีอยู่แล้วนะครับ ราศีที่ห้าครับคือคนเกิดราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยปัตตนิเกษตรนะครับ ทายได้ว่าจะได้คู่สัญญาใหม่นะครับ หรือทายได้ว่าคนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจคนที่ดูดีนะครับ แต่เราจะเลือกเขาหรือเปล่า อันนั้นเป็นเรื่องของคุณเองนะครับ ก็ เรียกได้ว่าดวงดีในเรื่องของความรักและก็การหาหุ้นส่วนนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร ก็ใครที่เกิดในห้าราศีนี้นะครับ ช่วงนี้ดวงชะตาในเรื่องของ อ่า ชีวิตเนี่ยจะเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าดาวจันทร์เป็นเกษตรถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อ หลายๆเรือนที่สำคัญกับชีวิตมนุษย์นะครับ ก็ขอให้คนที่เกิดห้าราศีต่อไปนี้ตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีอย่าประมาทนะครับ สุดท้ายผมให้คาถาหนึ่งนะครับ คาถาบูชาพระจันทร์ให้สวดคาถานี้อิระชาคตะละสานะครับ สวดสิบห้าจบนะครับ อธิษฐานให้เป็นค้าขายก็ได้นะครับ อธิษฐานเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ดีนะครับ แล้วจะดีกับตัวของคุณเอง โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับ สวัสดีครับ